สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาดู สวนไผ่นะครับสวนไผ่กระจิ๊ดฤทธิ์ที่เราจะทำนะยังไม่ทำนะครับเนี่ยเพิ่งไถแล้วก็ลงปอเทืองไป เมื่อตอนหน้าแล้ง นะครับตอนนี้ ก็จะมาไถ นะครับเนี่ยมีรถมาไถด้วยนะครับ
ก็คิดเส้นทางหน่อย
เราจะไถกันเองนะครับปลูกแซมสวนป่านะครับด้านนี้จะเป็นสวนป่าที่เราปลูกไว้
จะปล่อยใจด้วยกัน
สามปีแล้วนะครับ รู้สึกว่า
ต่อให้พบเจอเนินชัน
การเติบโตค่อนข้างจะ
แค่ไหน
ไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ แต่ก็โตอยู่
ต่อสู้หัวใจ
นะฮะ ไม้
นักปั่น
ไม้ประดู่นี่โตดีไม้พยุงเนี่ย
มุ่งมั่นสู่เส้นชัย
โตดี ไม้มะค่าเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ
จะเป็นที่หนึ่งที่รองก็ได
อ่าเราจะปลูกแซ้มเลย
ฉันรัก
ไอ้ที่มันไม่โต นะครับ
มาด้วยหัวใจ
วันนี้ก็จะมาไถก่อน
อบอุ่น
พฤษภาแล้วนะครับ ได้เวลา ลงมือปลูกต้นมงต้นไม้
ทำมือสุนทางด้วยกันเพื่อ
ปลูกข้าวนะครับเราก็ทำนาปีนี้
น้อย
ประมาณแปดสิบไร่ปีนี้นะครับ
จากเหนื
อ่า
อ จดใต้
นี่ครับก็จะมาปลูก
ออกตกกลางดันดนมา
จะเน้นไปที่ไผ่เก้าดาวนะครับ นี่ตรงนี้
ไม่หวังเมตตาจากฟากฟ้า
ไผ่เก้าดาวต้องการความชื้นหน่อยเราก็จะมาปลูกข้างล่าง
เพียงนาวาทานน้ำใจ
นะครับ เนี่ยไถกบ
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นครั้งใด
ปอเทืองตรงนี้ นะด้านนี้
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลัว
ไผ่เก้าดาวไม่รู้จะโตหรือเปล่านะ
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ
แล้วก็จะไผ่สร้างมนไผ่ยอดฮิต
มาไกลลังไหลจากแดนไกล
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลูกข้าวนะครับ
อยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหนหัวใจนักปั่น
เนี่ย ตรงนี้เป็นถนนที่เราขุดสระไว้
เพื่อกันและกันตลอดไป
นะครับ ตรงคันสระก็จะเป็นไม้ประดู่
เสือหมอบหรือเสือภูเขาคู่ใจของเราพาเรา
นะ ตอนนั้น
ฝ่าถึงเส้นชัย
โครงการทำสวนป่าอย่างเดียวเลย นะตรงนี้จะปลูกข้าว ถ้ารู้จักไผ่ก่อนหน้านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าไผ่เลยแหละนะครับตรงถนนเนี่ย ขอบถนนเนี่ยนะครับก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่เลย
ขอบคุณพี่น้องและแถว
แต่ว่าเราเพิ่งมารู้จัก
เปิดทางให้ปลอดภัยมุ่งไป
นะ เราก็เลยปลูกไผ่ปลูกป่า
ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ที่ให้ทางเปิดสิ่งกีดขวางสู่เส้นชัยขอบคุณ
นะครับกลายเป็นต้นไม้ไปไม่เป็นไรนะครับปลูกแซมกันเข้าไป นะด้านนี้ก็จะเป็นป่า
ผู้ใหญ่
น่าจะเป็นไผ่ซางหม่นนะครับใส่ลงตรงนี้
ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น
นะวันนี้จะไถก่อนนะครับ
อุดรธานีเขตสามเรานั้น
อ่าตอนนี้ให้ดู
มุ่งมั่นปั่นใจเกินร้อย
ตอนนี้เรายังไม่ได้ไถ แล้วก็จะมีบรรยากาศการปลูก
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นขั้นใด
นะ
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลั
เดี๋ยวเราจะ ไถไว้สัก
ว
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ
สองสามวันนะครับก็จะมาปลูกละ
มาไกลลังไหลจากแดน
นะครับแปลงเราเราเพาะเอาไว้เยอะแยะเลยตาม
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน
ตามคลิปที่ลงไปก่อนหน้านั้นนะครับ
หัวใจนักปั่น
เราแยกเอาไว้
เพื่อกันและกันตลอดไป
ก็จะมาปลูกละ นะครับ
เสือหมอบหรือเส
อ่าตอนนี้เราได้เวลา ปลูกครับเมื่อวานนี้มาไถนะครับ ไถเสร็จแล้วนะครับซีกนี้ ตรงนี้จะปลูกซางมนครับ ซางมนเรามีสิบเจ็ดต้นตอนนี้ นะเอาไปปลูกอีกสวนหนึ่งไปแล้ว นะครับ อ่าซื้อมาประมาณ ร้อยต้น
ขอบคุณผู้ใหญ่
ซื้อมาตั้งแต่ ต้นหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้
ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น
ตายหมดเลยนะครับ ข้ามแล้งไม่ข้ามเลย
อุดรธานีเขตสามเรานั้นมุ่งมั่นปั่นใจเกินร้อย
ข้ามแล้งไม่ได้นะครับตาย วันนี้เรามีเด็กๆมาจะช่วยกันปลูกนะครับตอนนี้ให้เข้าร่มก่อน
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นใจใด
ตอนนี้แดดร้อนนะครับ อ่า
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลัว
แล้วก็ในรถของเราก็จะมี ไผ่เก้าดาวนะครับ
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ
เก้าดาวนี่จะใส่ซีกนี้นะครับ แน่ซีกนี้ประมาณสองไร่
มาไกลหลังไหลจากแดนไกล
นะครับ
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน
แล้วก็ไผ่อื่นๆ ไผ่ใส่รอบๆสวน
หัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป
นะครับ นะ และไผ่ยักษ์ก็จะปลูกข้างล่างนะครับ
เสือหมอบหรือเสือภูเขา
เนื้อที่ประมาณสองงานไผ่ยักษ์
หัวใจของเรา
นะครับโอ้สระของเราทำเยอะเกินนะ
พาเรา ฝ่าถึงเส้นชัย
เกือบสามไร่นะ
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะปลูกกัน
หัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป
นะครับ ได้เวลาปลูก เดี๋ยวต้องไปขุดหลุม
เสือหมอบหรือเสือภูเขา
นะ อันนี้
หัวใจของเรา
ขนย้ายไว้แล้ว
พาเรา
นะครับ
ฝ่าถึงเส้นชัย
อ่า
เส้นชัยเด็กอุดรสร้างให้อุ่นใจ
อันนี้ก็ไผ่เก้าดาวนะครับเก้าดาวยักษ์เก้าดาวสองสีแยกกัน เราจะใส่ต่อจาก เอ่อ ต่อจากไผ่ซางหมดนะ เราจะ ใส่ปนๆกันไปเนื่องจากตัวไหนก็อยากได้ นะ ใส่ไปก่อน ซางหมดก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบต้นเองปลูกนะครับ จะเน้นที่เก้าดาวนะครับ มีเก้าดาวสองสีเก้าดาวยักษ์ มีเก้าดาวหลวง นะครับเก้าดาวหลวง
ต้องเคลียร์เส้นทางหน่อย
ยักษ์
จะปล่อยใจด้วยกัน
เก้าดาวยักษ์เราจะเหลืออยู่ประมาณ
ต่อให้พบเจอเนินชันแค่ไหน
หกต้นปลูกไปแล้วสี่ อ่า
ถอดดูหัวใจ
อันนี้จะเป็นไผ่
นักปั่น
ไผ่หกอินโดครับ
มุ่งมั่นสู่เส้นชัย
นี่ไผ่หก โอเค
จะเป็นที่หนึ่งที่รองก็ได
เดี๋ยวเราจะไปปลูกกัน้ นะครับ
ฉันรับมัน
มาด้วยหัวใจ อบอุ่น
ปิดเลยลูกนี้เราจะปลูกเก้าดาว
ทุนทานเพื่อส่วนตัวทั้งนั้น
จาก
ทำบุญสุนทานด้วยกันเพื่อเด็กน้อยต่ออนาคตที่สดใส
นี้เลย ตรงนี้ กลาง
จากเหนื
ห่างกันประมาณสามสี่เมตรน่าจะได้อยู่
อ จดใต้ ออกตกกลางดันดนมา ไม่หวังเมตตาจากฟากฟ้า
เก้าดาวยักษ์ ตรงนี้
เพียงนาวาทานน้ำใจ ปั่นอิ่มอุ่นปั่นครั้งใด มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลัว
คูณสี่สี่คูณสี่
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ
นะ
มาไกลลังไหลจากแดนไกล
อ่ะ
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน
เราจะใช้สูตรของลุงโชคนะครับ
หัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป
ขุดหน้าจอบเดียว หน้าจอบเดียว
เสือหมอบหรือเสือภูเขา
สี่เมตร
หัวใจ ของเรา
กะเอา
พาเราฝ่าถึงเส้นชัย
ไม่มีกันเราก็หลุม ครับเดี๋ยวจะค่อยเอาปุ๋ยมาใส่ทีหลัง เก้าดาวยักษ์ วิธีการดึงของผมสบายนะไม่ต้องกรีด
ขอบคุณพี่น้องมาแชว
ปลืด เสร็จนะครับ
เปิดทางให้ปลอดภัยมุ่งไป
วาง ถม นะถมก็ไม่ลึกนะครับ
ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ที่ให้ทางเปิดสิ่งกีดขวางสู่เส้น
ให้แค่ระดับ นี้ก็พอ
ให้แค่พอมันไม่เห็นดิน
ชัยขอบคุณ
อืมช่วงนี้ฝนมันจะตกอยู่แล้วนะครับ
ผู้ใหญ่ ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น
เราก็ทำ แอ่งไว้นิดนึง
ให้กองน้ำฝนไว้
อุดรธานี
อ่า
เขตสามเรานั้นมุ่งมั่นปั่นใจเกินร้อย
เย็บ ให้นั้น อืม เรียบร้อย
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นขั้นใด
อ่ะทีนี้ก็บุกลงไป
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลัว
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ มาไกลลังไหลจากแดนไกล
ประมาณสี่เมตร
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหนหัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป เสือหมอบหรือเสือภูเขาหัวใจของเราพาเราฝ่าถึงเส้นชัย
เอาเหมือนเดิม
ขอบคุณผู้ใหญ่
เก้าดาวเนี่ยเราซื้อมามาแค่
ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น
ห้าสิบกว่าต้น เราขยายได้ประมาณเป็นร้อยนะฮะ
อุดรธานีเขตสามเรานั้นมุ่งมั่นปั่นใจเกินร้อย
เหมือนที่เคยทำในคลิป ขยายได้นะครับขยายได้ดีด้วย ไม่ค่อยตายนะครับ
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นข้างใด
ขนาดแดดโดนแดดถึงมันจะตายบ้าง
มุ่งไปไกลไกลฉันไม่กลัว
ปั่นอิ่มอุ่นปั่นด้วยใจ มาไกลลังไหลจากแดนไกล
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหนหัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป
เราไถไปเมื่อวาน
เสือหมอบหรือเสือภูเขา
วันที่สองนะครับ วันนี้เรามาปลูก
หัวใจ
วันนี้จะเป็นเก้าดาวทั้งหมดเลย
พาเราฝ่าถึงเส้นชัย
น้ำน้อยกับโคลัมเบีย นะครับวันนี้เราใช้แรงงานเด็กด้วย
จะอยู่ใต้ฟ้าแผ่นไหน หั ใจนักปั่น
เด็กเป็นคนเอาไปวางตรงหลุมนะ
ตลอดไป
เอาไปแล้วนะครับ
เสือภูเขา
พี่เบสกับพี่เปโน
ของเรา พาเรา
นะครับ
ฝ่าถึงเส้นชัย
ร้อนมากเลยตอนนี้
เส้นชัยเด็กอุดร
เด็กๆยังสู้อยู่ ใช่ไหมลูก นี่ไงแถวนี้ นี่ครับนี่ไงลูกนี่ไง นี่หลุมนี้หลุมนู้น อ่า ก้าวดาวหนามน้อยเนี่ยมันจะชอบน้ำเขาว่าอย่างนั้นนะ ตามที่ศึกษามา เราก็เลยมาปลูกไว้ด้านล่างนะครับ ใกล้ๆกับสระเลย นะครับปลูกระยะสี่คูณสี่เหมือนเดิมนะครับ ความจริงก็ถี่ไปอยู่นะ นะครับ แต่เนื้อที่เรามีน้อยเราใส่แค่นี้ก่อน
หน่อย
นะครับ
จะปล่อยใจด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวปลูกเสร็จ จะ เลาะ อ่าถ่ายเลาะดูนะครับ ตอนนี้ขอเวลาไปปลูกก่อนนะครับ อ่า
ถอดดูหัวใจ